วันนี้ จ้ะ <laughs> รถดีอุปกรณ์ดี คนขับดี ผลงานก็ออกมาดี <laughs> ค่ะ <laughs> นี่เลยนะคะ มาเลยนะคะ ท่านใดที่ชมอยู่นะคะ แล้วอยากได้ TT 4.65 นะคะ ไปใช้งานสักคันเหมือนกับคุณบุญมาท่านนี้นะคะ ติดต่อหาพี่อ้อยนะคะ 0619539646 นะคะ 0619539646 ค่ะ ก็หญ้ามันดูหญ้าเอาแล้วกัน <laughs> หญ้าขนาดนี้ไถได้ขนาดนี้โอ้สุดยอดแล้ว หญ้าแบบเหนียวๆเลย
ถ้ามีเวลาก็จะปรับใหม่หมดแล้วพี่อ้อยไม่มีเวลาไง
มันบาปขนาดนี้เลยนะ